เพลอแป๊บอแป๊บเด็กชายอนาคินเหมือนประสิทธิเวชลูกชายสุดที่รักของผู้จัดเจ็ท ณัฐพงศ์และนักแสดงสาว แพทตี้พิมพาภรณ์ก็อายุครบหนึ่งขวบแล้วหลังลืมตาดูโลกเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง ล่าสุดคู่รักเจษและแพทตี้ก็ได้จัดปาร์ตี้ฉลองวันเกิดเล็กๆให้กับลูกชายโดยมีคุณย่าจิ๋ม มยุรฉัตรมาร่วมงานด้วยโดยบรรยากาศในงานอบอุ่นเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ โดยคุณแม่แพทตี้ก็ได้พรั่งพรูความในใจตั้งแต่ลูกชายคนนี้เข้ามาในชีวิตว่า Happy Birthday My Angel Boy Your หนึ่ง Stone Birthday You Never Know the Joy You Bring to me and Your Daddy หนึ่งปีที่ผ่านมาเป็นปีที่ทุกอย่างผ่านไปเร็วมากๆ ลูกทำให้แม่เป็นคนที่มีความสุขในโลก ขอบคุณที่ลูกเกิดมาเป็นลูกของพ่อกับแม่ขอให้ลูกเติบโตเป็นคนดีแข็งแรงแม่กับพ่อจะรักลูก คอยเดินเคียงข้างลูกตลอดไปนะคะ อนาคินวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอเนกกิ้งทีวี ขณะที่คุณพ่อเจษก็ได้เขียนข้อความอวยพรลูกชายผ่านไอจีส่วนตัวด้วยว่า Happy Birthday นะครับ คุณแอดอนากิน ดอท เอ็ม พี วี ครบหนึ่งขวบแล้วขอบคุณที่มาเป็นความสุขของพ่อกับแม่ พ่อจะดูแลลูกให้ดีที่สุดนะครับ เป็นเด็กดีนะครับ ขอให้ไม่เจ็บไม่ป่วยสนุกกับโลกอันกว้างใหญ่ใบนี้ พ่อจะคอยเดินไปข้างๆลูกจนกว่าลูกจะเดินได้แข็งแรง และพ่อจะนั่งคอยดูลูกไปถึงจุดหมายของลูกนะครับ รักลูกที่สุดเลยครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอเนกิ้งทีวี เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Birthday Boy เพลอแป๊บอแป๊บเด็กชายอนาคินเหมือนประสิทธิเวชลูกชายสุดที่รักของผู้จัดเจ็ท ณัฐพงศ์และนักแสดงสาว แพทตี้พิมพาภรณ์ก็อายุครบหนึ่งขวบแล้วหลังลืมตาดูโลกเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง ล่าสุดคู่รักเจษและแพทตี้ก็ได้จัดปาร์ตี้ฉลองวันเกิดเล็กๆให้กับลูกชายโดยมีคุณย่าจิ๋ม มยุรฉัตรมาร่วมงานด้วยโดยบรรยากาศในงานอบอุ่นเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ โดยคุณแม่แพทตี้ก็ได้พรั่งพรูความในใจตั้งแต่ลูกชายคนนี้เข้ามาในชีวิตว่า Happy Birthday My Angel Boy Your หนึ่ง Stone Birthday You Never Know the Joy You Bring to me and Your Daddy หนึ่งปีที่ผ่านมาเป็นปีที่ทุกอย่างผ่านไปเร็วมากๆ ลูกทำให้แม่เป็นคนที่มีความสุขในโลก ขอบคุณที่ลูกเกิดมาเป็นลูกของพ่อกับแม่ขอให้ลูกเติบโตเป็นคนดีแข็งแรงแม่กับพ่อจะรักลูก คอยเดินเคียงข้างลูกตลอดไปนะคะ อนาคินวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอเนกกิ้งทีวี ขณะที่คุณพ่อเจษก็ได้เขียนข้อความอวยพรลูกชายผ่านไอจีส่วนตัวด้วยว่า Happy Birthday นะครับ คุณแอดอนากิน .เอ็ม พี วี ครบหนึ่งขวบแล้วขอบคุณที่มาเป็นความสุขของพ่อกับแม่ พ่อจะดูแลลูกให้ดีที่สุดนะครับ เป็นเด็กดีนะครับ ขอให้ไม่เจ็บไม่ป่วยสนุกกับโลกอันกว้างใหญ่ใบนี้ พอจะคอยเดินไปข้างๆลูกจนกว่าลูกจะเดินได้แข็งแรงและพ่อจะนั่งคอยดูลูกไปถึงจุดหมายของลูกนะครับ รักลูกที่สุดเลยครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอเนกิ้งพีวีเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Birthday Boy